นะคะวันนี้ก็จะมาเฉลยต้นทุนงานสั่งทำครั้งที่หนึ่งนะคะต้นทุนงานสั่งทำครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะคะเขาให้เราบันทึกในสมุดรายวันทั่วไปแบบ ต่อเนื่องนะคะ แบบต่อเนื่อง นั่นคือจะเป็นแบบ perpetual นะคะแบบต่อเนื่องนั่นเองนะคะตรงนี้ อ่ะ เรามาดูเรามาดูในรายการของรายการค้าที่เกิดขึ้น รายการในรายการค้าที่เกิดขึ้นนะคะตรงนี้ในวันที่ หนึ่งนะคะ ในวันที่หนึ่ง นะคะ เขาบอกว่าบริษัทฐานะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะคะจำกัด มีวัตถุดิบอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้วก็มีงานระหว่างทำอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น และสินค้าสำเร็จรูป สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะตรงนี้แล้วก็มีรายการค้าที่เกิดขึ้นในระหว่างเดือนพฤษภาคมสองห้าหกสี่ นะคะดังนี้ ดังรายการค้าที่เกิดขึ้นนะคะของณวันที่สองเนี่ย จะเป็นในเรื่องของการซื้อวัตถุดิบ การซื้อวัตถุดิบเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้วก็ซื้อเป็นเงินเชื่อ นะคะซื้อเป็นเงินเชื่อ พร้อมกับมีค่าแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะค่าแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเขายังไม่รวมภาษียังไม่รวมภาษีนะคะเราจะต้องหาค่าแวตถ้าเราซื้อมันมักจะเกิดเป็นภาษีซื้อถ้าเราขายก็เขาก็จะเกิดเป็นภาษีขาย ซื้อจะเป็นภาษี ซื้อ ขายก็จะเป็นภาษีอะไรภาษี ขายนะคะตรงนี้อ่ะ วิธีการบันทึกบัญชีเราก็จะบันทึกบัญชีของเราตามปกติทั่วไปแบบต่อเนื่องนะคะถ้าเป็นในเรื่องของซื้อวัตถุดิบเราจะไม่บันทึกคำว่าซื้อเราจะบันทึกคำว่าวัตถุดิบถ้าเราซื้อวัตถุดิบเราต้องเพิ่มขึ้นสินทรัพย์เราก็เพิ่มดังนั้นเดบิตก็คือวัตวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบ พร้อมด้วยภาษี ซื้อเพราะว่าเราซื้อแบบไม่รวมภาษีนะคะส่วนด้านเครดิตเราซื้อเป็นเงินเชื่อดังนั้นหนี้สินเราก็เพิ่มขึ้นก็คือคำว่า เจ้าหนี้ เท่าไหร่นะคะเท่าไหร่ก็คือวัตถุดิบหนึ่งล้านห้าหมื่นบาท หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับแล้วก็ภาษีซื้อ ภาษีซื้อเท่าไหร่เกิดจากอะไร ภาษีซื้อนะคะ ภาษีซื้อ เกิดจากเอาหนึ่งแสน ห้าหนึ่งละหนึ่งล้านห้าหมื่น ไปคูณกับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเกิดเป็นยอดของภาษีซื้ออยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทดังนั้นเรามีหนี้สินทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ห้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จบแล้วในเรื่องของการซื้อวัตถุดิบ ต่อไป รายการที่สาม รายการที่สามเขาบอกว่าเบิกวัตถุดิบไปใช้ในการผลิต หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถ้า หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แล้วเขาจะบอกว่าในจำนวนที่เขาเบิก หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย เป็นวัตถุดิบทางอ้อมแสนแปด เป็นวัตถุดิบทางอ้อมแสนแปดนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ในเรื่องของการบันทึกรายการค้า ถ้าเป็นในเรื่องของการบันทึกในรายการค้านะฮะ เขาบอกว่าถ้าเป็นวัตถุดิบ ทางตรง นะ ดี เอ็ม กับ D ดี เอ็ม ทางตรงกับ ดี แอล ค่าแรงทางตรง เขาจะบันทึกเป็นงานระหว่างทำงานระหว่างทำนะคะ ถ้าเป็นทางตรงนะ แล้วก็ค่าถ้าเป็นทางอ้อม ถ้าเป็นวัตถุดิบทางอ้อม นะ วัตถุดิบทางอ้อม กับค่าแรง ทางอ้อม เขาจะตีเป็นค่า ใช้จ่ายนะ เขาจะตีเป็นค่าใช้จ่ายนั่นเองนะ ถ้าเราเบิกวัตถุดิบไปใช้ แสดงว่าวัตถุดิบในคลังที่เรามีอยู่มันก็ต้องลดลงจากที่เราเพิ่มอยู่เดบิต ลดลงก็ต้องอยู่ฝั่งทางด้านเครดิต อ่า ดังนั้นรู้อยู่แล้ว เครดิตก็คือวัตถุดิบนะ ส่วนด้านเดบิตเนี่ย ด้านเดบิตเนี่ย คือเป็น วัตถุดิบทางตรงกับทางอ้อม เราจึงให้เกิดเป็นงานระหว่าง ระหว่างทำนะ ที่เราเป็นวัตถุดิบอะไร ดี เอ็ม ทาง ตรงนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ดี เอ็ม ทาง อ้อม เป็นวัตถุ เป็นค่า ใช้จ่าย ในการ ผลิตนะ เป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตนะ วัตถุดิบเรารู้อยู่แล้วก็คือ หกแสนเจ็ดหมื่น ห้าพัน บาท ส่วนวัตถุดิบทางอ้อมก็คือแสน แสนแปดที่เขาบอกมานะคะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นวัตถุดิบทางตรง เกิดจากอะไร เกิดจากเอาวัตถุดิบทางอ้อม ไปลบกับวัตถุดิบทั้งหมด ก็จะเกิดเป็นวัตถุดิบทางตรงอยู่ที่ อยู่ที่ อยู่ที่ สี่แสน เก้าหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะคะ ตรงนี้ นี่คือในส่วนของการเบิกใช้วัตถุดิบ นะคะ ต่อมาวันที่ห้า วันที่ห้าเนี่ยเป็นการส่งคืน วัตถุดิบทางตรงคืนคลังนะคะ เป็นการส่งวัตถุดิบทางตรงคืนคลัง เนื่องจาก ไม่ตรงตามที่เราขอ เนื่องจากไม่ตรงตามที่เราขอ ถ้าเราได้วัตถุดิบมาแล้ว แสดงว่าวัตถุดิบเราเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราส่งคืนวัตถุดิบกลับไป วัตถุดิบในคลังเราก็ต้องลดลง หรือวัตถุดิบที่เราเบิกมาก็ต้องลดลง ดังนั้นเครดิตก็เป็น วัตถุดิบที่เราเบิกมาแสนสองเพราะว่าลดลง นะฮะ แล้วก็ด้านเดบิต ด้านเดบิตเป็นวัตถุดิบทางตรง เป็นวัตถุดิบทางตรงจำได้ไหมเอ่ยวัตถุดิบทางตรงเราให้ใช้คำว่าอะไรให้ใช้คำว่างาน ระหว่างทำ นะคือ ดี เอ็ม ทาง ตรง เท่ากับแสน แสนสองนะฮะเท่ากับแสนสองตรงนี้ นะฮะ อ่ะ